ให้เห็นใจพ่อแม่ ที่เลี้ยงลูกมานี่คนหนึ่งคนหนึ่งพ่อแม่แทบตายด้วยกันทุกคนเราจะมาเย่อหยิ่งจองหองว่าเราเป็นคนขนาดนี้ขนาดนี้ใครเลี้ยงเรามาชีวิตจิตใจใครประกันเรามาตั้งแต่ตกคลอดออกมาแม้แต่อยู่ในท้องนั่นก็มีแล้วครรภ์รักษาน่ะเห็นไหมยาครรภ์รักษารักษาครรภ์ ลูกอยู่ในท้องแม่ก็ต้องต้องระมัดระวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ก็ไปเกี่ยวข้อง นั่นน่ะยาครรภ์รักษาเข้าไปแล้วพอตกคลอดออกมาทุกอย่างจะอยู่นั้นหมด อันเป็นภาระของพ่อของแม่ที่จะตะเกียกตะกายหามาเพื่อลูกแต่ละคนละคนกว่าจะโตขึ้นมาหายใจฟอดแฝดแฝดได้อย่างเราพ่อแม่เป็นผู้รับ เป็นรับตายใครเป็นคนตายก่อนพ่อกับแม่ตายก่อนเรา พอชีวิตเหลือมาลูกโตขึ้นมาเอาโตขึ้นมาคนนี้เกิดขึ้นมาอีกแล้วเอาอีกแล้วเลี้ยงแทบจะเป็นจะตายทุกคนเพราะฉะนั้นใครประมาทคุณพ่อคุณแม่คนนี้จมจะหาความเจริญไม่ได้นะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเถอะถ้าลงได้ประมาทพ่อแม่แล้วเป็นอันว่าไม่มีนรกหลุมไหนจะเอาไว้ไม่อยู่ขาดสะบั้นไปเลย ให้จำให้ดีคำนี้โทษหนักมากที่สุด คุณมากที่สุดคือพ่อแม่ของเราท่านจึงยกพ่อพ่อกับแม่เป็นเทียบเป็นพระอรหันต์ทั้งองค์นะ เฉพาะกับลูกนะ ลูกพ่อแม่เป็นอรหันต์ของลูก
ถ้าปล่อยเลยเลยตามเลยไปอย่างนี้ทั้งมาก็ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนอยู่ก็อยู่ไปงูปลาปลาไป ลูกลูกคำคำหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้จิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปไหนจิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ไขว่คว้านะมันก็บอกอยู่แล้วนั่นตัวนี้แหละตัวจะไปไขว่คว้าในวันพรุ่งนี้คือชาติหน้า ให้รีบแก้ไขตั้งแต่บัดนี้นะ มัน ไม่เป็นอื่นนะอย่างเมื่อวานกับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แล้วชาติก่อนกับชาตินี้กับชาติต่อไป เป็นอันเดียวกันเลย ตายตัว ไม่เป็นอื่นพอตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยจ้ะเกิดในภพใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนั้น จะต้องไป เกิดตามบุญตามกรรมของตนนั่นแหละด้วยเหตุนี้เองศาสนาพระพุทธเจ้าถึงสอนมาให้ดูถูกกัน ไม่เหยียดดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันว่าต่ำต้อยน้อยหน้าฐานอะยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำอะไรอย่าดูถูกอย่าหยามกัน อืมเพราะอันนี้เกิดมาด้วยกรรมของกันมันจะควรได้มากได้น้อยก็เป็นกรรมของตัวเองตกแต่งมาเองใครตกแต่งให้กันไม่ได้นะ เป็นรูปร่างกลางตัวนี่เป็นรูปมาใหญ่แล้วก็เป็นมาอย่างนั้น ตกแต่งก็ไปอย่างนั้นแหละฮะ ตกแต่งแต่พีเผินเผินหลักใหญ่ตกแต่งไม่ได้นั่นจะว่าไงหลักของกรรมอยู่ที่ใจ ตกแต่งมันไม่ได้แล้วต้องตกแต่งตั้งแต่บัดนี้แก้ไขเสีย แล้วมันจะดีขึ้นไปข้างหน้านะ เนี่ย
เห็นว่าเป็นความเหมาะสมเป็นความครบเสมอกันแล้วก็อยู่กันด้วยความผาสุก ซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ไม่แยกไม่แยะจิตใจไปสู่หญิงอื่นชายใด พึ่งเป็นพึ่งตายซื่อสัตย์สุจริตต่อกันมีความอบอุ่นในครอบครัวเย่าเรือนของเรา ท่านจึงสอนไว้ว่าอปิชตาให้เป็นผู้มีความปรารถนาน้อย คือให้มีผัวคนเดียวเท่านั้น มีเมียคนเดียวเท่านั้นนี่คือความชอบธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว อย่างอื่นใดมีแต่ฟืนแต่ไฟท่านจึงปัดฟืนไฟความเหลือเฟือที่เป็นฟืนไฟนั้นออกให้หมด ให้เหลือแต่ความพอดีคือหญิงมีผัวเดียวเมียเดียวนี่ ปกครองบ้านเมืองไปด้วยความร่มเย็นเป็นสุขลูกเต้าหลานเหลนเกิดขึ้นมาถือพ่อถือแม่เป็นตัวอย่างพ่อแม่มีความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตต่อแม่ต่อพ่อต่อแม่ลูกเต้าหลานเหลนก็ยึดเป็นคติตัวอย่างก็ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมแล้วไม่ก่อฟืนก่อไฟมาเผากันในการต่อไป นี่แหละราคะตัณหามันรุนแรงตัวนี้ ที่ทำให้โลภจนไม่รู้จักบาปจากบุญจากนรกสวรรค์เลยนี่ก็เพราะราคะตัวนี้มันเป็นตัวการผลักดันออก
มานี่ก็มาด้วย เหมือนอะไรเหมือนเด็กนะ ไม่ไม่มีคัมภีร์วินัยเท่ากับเรานะ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ แต่เราไม่พูดเพิ่งมาพูดนี่พูดนี่เรากระซิบเอาสิ เด็กมันก็มีหูมีใจมันก็รู้เรื่องเหมือนกันว่ากระซิบเด็กมันก็จะรู้ว่ากระซิบเอาว่า ช่างทิ้งทององค์หนึ่ง ที่ติดสอยห้อยตามเราตลอดมา ทำดีท่านสิงห์ทองแล้วท่านเพียรท่านบุญมี อันนี้ติดแนบตลอดเลย จนกระทั่งเราไล่ออก คืออยู่ด้วยกันหลายปีแล้วนี่มันเป็นพ่อตายแม่ยายก็ได้มันมาเป็นลูกเขยใหม่อยู่ไรไปไล่ออก ให้ไปอยู่องค์นั้นไปอยู่ที่นั่นองค์นั้นไปอยู่ที่นั่นเพราะงั้นท่านบุญมีกับท่านเพียรจึงไปคนละที่ละทาง เรื่องเราเราไล่ออก อยู่แล้วไม่ยอมหนีนี่นะอืม แล้วทำลีก็เหมือนกัน นี่เขาเข้าออกออก อยู่ใกล้ๆผาแดงกันแล้ว เราไม่ได้เอาไฟไปเผาผาแดง ให้มันแตก ไม่มีที่อยู่มันจะไปอยู่ไหนวะเราลองทดลองดู ท่านล่านี่อัฐิกลายเป็นพระธาตุนี่ก็ มีเจดีย์บรรจุไว้เหมือนกันนะ ปู่เจ้าก็ ท่านท่าน ท่านล่าก็อัฐิกลายเป็นพระธาตุถ้ากลายเป็นพระธาตุแล้วก็ทีกาเลยว่านี่คือพระอรหันต์สิ้นกิเลสโดยแท้ ในตำราบอกไว้ชัดเจนมาก อัฐิ ที่จะกลายเป็นพระธาตุได้นี้มีอัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นจะบอกว่าเท่านั้น คนอื่นไม่เป็น พระอรหันต์เท่านั้น อัฐิกลายเป็นพระธาตุ ทำไมมันเป็นอย่างได้อย่างนั้นล่ะ คนธรรมดานี่ตายสักเท่าไหร่แล้วก็ อัฐิมันก็เป็นกระดูกไปเลยจากนั้นก็เป็นผุยเป็นผงไปเลย แต่ของพระอรหันต์ พอตายลงไปแล้วก็อัฐิ กลายเป็น พระธาตุขึ้นมา มันต่างกัน คือจิตของท่านบริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์นี้สามารถที่จะฟอกธาตุฟอกขันธ์
คณะพระอุปถาก หลวงปู่สังวาลเขมโก และ หลวงพ่อสนองกตปุญโญ นำโดยพระอาจารย์ สัมพันธ์ ธีรปัญโย ขอน้อมถวายทองคำ หลวงตามหาบัวเพื่อช่วยชาติ ด้วยทองคำ น้ำหนักสามสิบสามบาท ครึ่ง กิโลนะเอาสาธุพร้อมกัน เออ นี่แหละ นะ
ครึ่งกิโลครับ
เออเออเออสามสามบาท นี่ อ่านแล้วสามสามบาทนะ
ครับ
เออเอาใครเป็นคนเก็บ เอาไว้นั่นคุณชายเก็บ
เนี่ยอันนี้เก็บนะแล้วให้คุณชายต่อ
เออ เออนั่นแหละเก็บ อืมพอใจนะ พอใจ พอดีหลวงพ่อสังวานล่วงไปแล้วก็ลูกหลานก็ สืบหนอต่อแขนงกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ เออ โธ่วันนี้คนมากมายนะ วันคนมากเลยวันนี้นะ
หลวงตาเพคะ ลูกถวายพานดอกไม้เพคะ
เออ
ขอให้สวยเหมือนหลวงตาตลอด
อะมีเท่าไหร่วันนี้ใครกองทะเบียนบัญชีมีไหม
คงหลายคงหลายพันกับผมแต่ไม่ได้นับกับผม
อย่าบ้าเราเดี๋ยวตีปากก่อนนะ
มาถามว่าพระทั้งหมดนี่มาจำนวนเท่าไหร่ นี่ลงบัญชีไว้ไหม คงจะหลายพันเลย มันเข้ากันได้ไหมเพราะฉะนั้นถึงว่าหน้าตีปากเหลือเกิน มันฟังได้ไหมพูดอย่างนี้ล่ะ โอ้โห พระที่ท่านพูดตะกี้นี้ พระองค์นี้เป็นพระ ชั้นธรรมด้วยนะ ชื่อธรรมอินนี่อยู่วัดนาคำน้อย เวลาหลวงตาถามว่าพระมาจำนวนเท่าไหร่ ได้ลงทะเบียนบัญชีไว้ไหม คงจะได้ หลายหลายพันตอบออกมามันน่าฟังไหม เอออย่างนั้นแหละ
อันนี้ละคุณพ่อแม่เขาเอ๋ย หลวงตาออกจากบ้านล้างเทือกะลำเป็น เป็นกะเป็นลำยาวเป็นกะเป็นลำยาวยาวเลยบ่มีการ จนว่าฝูงชาวบ้านมาเย็นยอดพ่อแม่ ว่าลำมวนแท้ๆฝูงเพื่อนดอกหมู่ฟัง อีกเทื่อนึงนั่นข้างเขาหลอกหลวงตา ให้ท่านกินสุราเมาแพงลิ้นดอกลวงโลก บอกเคยกินเคยพอสุราเมาน้ำโอ้ยฟ้า โอ้ยได้นอหลวงตาของผู้ข้าเมาแล้วก็จื้อจำอาอยู่ไว้หลวงลำตามหีดก็มีหัก ก็เคยมีน้ำเขาแต่ว่าเอาบ่พอได้ คุยกับตาถึงไว้แต่เข้าไว้นั่นเพื่อนหนุ่ม โอ้ยเด่นโอ เอาผ้าเหลืองมาห่อตุ่มเฮานี่ลูกผู้ชาย คุณละพ่อแม่เขาเอ่ยมีเท่านึงนั่นแล้วฟังเบิงกะยำหู เอาไล่มือมาดูเบิงเนอถึงเอ้ย หมอรู้เลยถ้วยให้ตาถึงบ่ได้บวชมันสิเอาครูสอนเดือนนี้กะบ่นาน หมอจับมือไฟทานทางไฟหลวงตาเด้ นอ นี่ล่ะคือตัวมันผู้มีดอกอุ่นล้น